ก็จะมีสิวเหมือนสิวเซียนตรงจมูก ตรงนี้ก็เพิ่งยุบไปนะคะ ตอนแรกนึกว่าเนื้อเขาจะเป็นสีดำซะอีก เนื้อเขาเป็นสีขาว สวัสดีค่ะ มาพบกับ GiB KaZip อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เรามาในช่วงของดีเซเว่น และของในเซเว่นนะคะที่กิฟหยิบมาในวันนี้ก็คือแท้ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นโคลนมาร์กสิวนะคะของ mizumi นั่นเองค่ะ ซึ่งโคลนมาร์กสิวตัวนี้นะคะกิฟเพิ่งไปเจอในเซเว่นมาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ ที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ และชื่อเต็มๆของเขานะคะก็คือ mizumi ซัลเฟอร์ Acne Clay นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกภาษาไทยนะคะ ตามฉลากหน้าซองก็คือโคลนพอกสิวซัลเฟอร์นะคะ ซึ่งเจ้าโคลนพอกสิวตัวเนี้ยสิ่งที่ทำให้กิฟแบบสะดุดมากๆเลยนะคะ ก็คือในฉลากตรงเนี้ยเขาเขียนไว้ว่า ลดสิวผดสิวอุดตันภายใน 3 วันเลยนะคะ พอกิฟอ่านแล้วนะคะ กิฟรู้สึกว่าแบบมันว้าวมากเลยนะคะ ก็เลยแบบอยากจะหยิบมาลองใช้เนื่องจากว่าช่วงนี้จะมีแบบสิวค่อนข้างเยอะมากนะคะ เป็นสิวผดเม็ดเล็กๆอะค่ะ ตามแก้มตาม ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงคางก็มีสิวนะคะ แล้วก็จะมีแบบสิวแบบเหมือนสิวเซียน สิวอุดตันนะคะ ตรงช่วงรูจมูกนะคะ คือมีสิวแบบทั่วใบหน้าเลยนะคะ กิฟก็เลยจะมาลองตัวนี้นะคะ 3 คืนให้ดูค่ะ แต่ก่อนจะไปลองนะคะ กิฟแอบบอกนิดนึงนะคะว่าสารสกัดอะค่ะเขาเยอะมากๆเลยนะคะ ด้านหลังอะค่ะเขาจะมีแบบ เขียนสารสกัดไว้ให้นะคะ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษและตัวเล็กมากนะคะ กิฟแบบมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็อ่านไม่ค่อยออกนะคะ ซึ่งสารสกัดด้านหลังทั้ง 5 ตัวที่เห็นอยู่นี้นะคะ หลักๆแล้วอะค่ะ เขาจะช่วยลดเรื่องสิว เรื่องความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะ เท่าที่ดูมานะคะ ก็คือเขาจะช่วยหลักๆ 3 ตัวนี้เลยนะคะ และทางด้านหน้าเขายังเคลมว่าสิวผดยุบตัวลงนะคะ สิวอุดตันหลุดง่ายขึ้น แล้วก็รูขุมขนดูกระชับขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ความมันผิวนะคะ ลดลงนะคะ นี่คือแบบ 4 ข้อหลักๆนะคะ ที่เขาเคลมมาในฉลากนะคะ แล้วเขาบอกว่า ให้พอกนะคะ ข้ามคืนนะคะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ เขาบอกว่าสามารถสังเกตได้นะคะ ภายใน 3 วันเลยนะคะ เดี๋ยวกิฟมาทดลองดีกว่าค่ะว่าภายใน 3 วันนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทะเด และวันนี้นะคะกิฟจะมาพอกหน้านะคะ ด้วยโคลนพอกสิวของ mizumi นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผิวหน้ากิฟนะคะ ก่อนพอกเลยดีกว่าค่ะ ว่าช่วงนี้กิฟเป็นสิวตรงไหนบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นแบบตรงนี้เยอะ เห็นไหมเลือดไหลด้วย <laughs> น้ำหนองไหลด้วย แล้วก็ตรงนี้ เขาแบบส่วนใหญ่จะแบบเป็นตรงนี้ค่ะ สิวแบบเม็ดเล็กๆ เหมือนแบบเป็นสิวเซียนสิวอะไรอะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อเขาดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่กิฟจะเปิดใช้ตัวนี้นะคะ โคลนพอกสิวของ mizumi นะคะ รูเขาเล็กมากเลยเห็นไหมคะ อ๋อ ตอนแรกกิฟนึกว่าโคลนเขาจะมีเนื้อสีดำ เนื้อเขาไม่เป็นสีดำนะคะทุกคน เนื้อเขาจะเป็นแบบ สีขาว ขุ่นนะคะ ออกไปทางแบบ ก็ขาวนะ เหมือนจะแบบเทานิดๆอะค่ะ แต่ก็คือเนื้อขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาลงที่หน้ากันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าต้องพอกขนาดไหน กิฟขอตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย พอกไปแล้วฟีลลิ่งคือแบบเย็น เห็นไหมพอแบบลงปุ๊บจะเห็นสิวกิฟชัดเจนเลย เย็นแล้วก็แบบหอม หอมแบบสดชื่นนะคะ เย็นมาก ตอนแรกนึกว่าเนื้อเขาจะเป็นสีดำซะอีก เนื้อเขาเป็นสีขาว และตอนนี้นะคะ กิฟก็พอกหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยเจ้า mizumi ตัวนี้นี่เองนะคะ เขาบอกว่า ให้พอกไว้นะคะ ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตื่นมาแล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ เดี๋ยวกิฟขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพอกกันใหม่ค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็น day 2 แล้วนะคะ ที่กิฟจะมาทาโคลนพอกสิวของ mizumi ตัวนี้นะคะ ซึ่งหลังจากใช้ไปคืนแรกนะคะ ถามว่ารู้สึกอะไรไหมนะคะ จับหน้าดูแล้วก็ยังรู้สึกมีสิวผดอยู่นะคะ ยิบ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 อยู่เต็มหน้านะคะ ให้ดู เห็นไหมคะว่าแบบ ก็ยังมีอยู่นะ แต่เขาเคลมว่า 3 คืนนะคะ ให้ใช้ 3 คืนนะคะ เดี๋ยวจะใช้ให้ครบ 3 คืนเลยนะคะ เพิ่งใช้ไปคืนแรก แต่ตรงเนี้ย กิบว่าแบบมันยุบแล้วมันจางลงนะคะ ตรงนี้เป็นแผลเป็น เมื่อวานแบบหนองยังไหลอยู่เลยตรงนี้ก็คือยุบนะคะ แต่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยที่เป็นสิวเซียนบริเวณตรงเนี้ย กิฟรู้สึกว่าจากที่แบบจับแล้วแบบรู้สึกได้ ตรงเนี้ยมันเบาบางลง มันไม่แบบ ไม่อุดตันหนาแน่นเหมือนเดิมอะค่ะ มันเบาบางลงนะคะ แต่ส่วนที่แบบเป็นสิวผดเม็ดใหญ่ๆนะคะ ตามหน้าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทาโคลนพอกสิวนะคะ ตัวนี้กันนะคะใน Day 2 ก็จะบีบลงหน้าให้ดู นี่เลย นี่เลย เย็นมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอเค หน้าขาวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็พอกประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะนอนแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะเป็น Day 3 เดี๋ยวมารีวิวกันต่อค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น Day 3 นะคะ คืนที่ 3 นะคะ ที่กิฟจะมา มาร์กนะคะ โคลนพอกสิวนะคะ ของ mizumi ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 2 คืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าเป็นยังไง สิวนะคะ บางจุดก็ยังมีอยู่นะคะ รอยสิวก็จางลงนะคะ แต่บางจุดก็ยังไม่ยุบนะคะ แต่พอลูบหน้าไปแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกได้ว่าแบบ มันเนียนขึ้นนะคะ ถามความรู้สึกกิฟณตอนนี้นะคะณ Day 2 เมื่อใช้ไป 2 วันนะคะ กิฟรู้สึกว่า หน้าค่ะ สิวยุบลงนะคะ คือแบบมันไม่ได้สามารถยุบได้ 100% เลยนะ มันก็แบบยังมีสิวอยู่เหมือนมันแบบค่อยๆยุบไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวเรามาทากันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อแบบพอกไปแล้วจะเห็นแบบเม็ดสิวเม็ดเล็กๆๆๆ แล้วตอนนี้นะคะ กิฟก็พอกหน้าเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่กิฟจะลองเทสนะคะ ตามคำที่ฉลากเขาเคลมไว้นะคะว่า 3 คืนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ คืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ และนี่ก็เป็นเช้าของ Day 3 นะคะ ที่กิฟอาบน้ำล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูผลดีกว่าค่ะว่า 3 วันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะเห็นฉากหลังแปลกๆนะคะ คือตอนนี้นะคะ ตอนเช้านะคะ ยังไม่มีใครตื่น กิฟก็เลยแอบมาอัดคลิปนะคะ ในห้องของลูกสาวนั่นเองนะคะ ซึ่งลูกสาวนอนอีกห้องนึงนะคะ มีห้องแต่ไม่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือหน้านะคะ อาจจะแบบแสงมันแบบส่องนิดหน่อย แสงไม่คอนซิตนะคะ เนื่องจากเก็บแบบเปิดไฟบนเพดานนะคะ ถ้ามีแบบสิวผดเม็ดเล็กๆๆยังอยู่นะคะ แต่ถามว่ามันยุบลงไหม คือมันยุบลงแล้วมันก็หายไปนะคะ ประมาณ 50% ได้นะคะ นับตั้งแต่วันแรกถึงวันที่ 3 นะคะ รอยสิวตรงนี้ก็ยุบลงนะคะ สิวตรงนี้ก็จางลงนะคะ รอยสิวตรงไม่ใช่รอยสิว สิวเสี้ยนตรงจมูกนะคะ ก็เบาบางลงนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ลูบไปก็ยังมีสิวเม็ดเล็กๆอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเยอะนะคะ เหมือนวันแรกที่เริ่มทานะคะ ตรงหน้าผาก มีบ้างนิดหน่อยนะคะ โดยรวมก็ถือว่าสิวหายไปนะคะ สิวหายไปประมาณ 50% นะคะ ไม่ได้แบบหายเลย 100% นะ แต่ก็ช่วยทำให้สิวยุบลงได้นะคะ ภายใน 3 คืนนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ ทะแด ครบ 3 วันเรียบร้อยแล้วนะคะ กิฟขอสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าตั้งแต่วันแรกนะคะที่มาร์กแล้วก็ตื่นมานะคะ ก็รู้สึกได้ถึงสิวนะคะ สิวผดนะคะที่ยุบลงแล้วก็สิวเสี้ยนตรงจมูกนะคะ ที่ยุบลงวันที่ 2 ก็ยุบลงมาอีกนิดนึง พอวันสุดท้ายนะคะ ก็จะยุบลงมานะคะ ประมาณ 50% ได้เลยค่ะ กิฟเชื่อว่านะคะ หลังจากที่กิฟได้ทดลองใช้ไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็คงอยากจะทดลองใช้เหมือนกิฟแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้าใครมีโอกาสนะคะ ได้ใช้แล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันทางด้านล่างด้วยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง สิวหายไหม ดีขึ้นไหมนะคะ ใครใช้นะคะ มาคอมเมนต์รีวิวด้านล่างให้กิฟด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะทดลองใช้นะคะ แค่เดินเข้าไปในเซเว่นนะคะ แล้วก็หยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะ ราคาเพียง 49 บาทเท่านั้นนะคะ หาซื้อได้ง่ายมากๆ แล้วก็ราคาถูกมากด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วย มาดูว่าคลิปหน้านะคะ กิฟจะหยิบอะไรมากระซิบบอกนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ